พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศก็เงียบเงียบเงียบสงบนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำหน่อย ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์นะครับ ที่แห่งนี้พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาก็อยู่กันที่นี่ตอนเด็กๆนะครับ ศาลพระนเรศวรก็อยู่ด้านขวามือ ของผมนี่นะครับ ด้านซ้ายก็เป็น พระอัฏฐารสนะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องพิธา พระเอกในใจของทุกคนครับ ผมจะบอกให้ว่าพิธาไม่จำเป็นต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรี พิธา ก็จะดังกว่านายกรัฐมนตรี คนที่ จะได้เป็น นะครับผมจะบอกให้ วันนี้ ออกมาแถลงการออกมาพูด คุย กับพี่น้องประชาชนว่า ยอม ที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ยอม ที่จะสนับสนุนแคนดิเดตพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม3 คนที่พรรคเพื่อไทยเสนอ สมาชิกพรรคก้าวไกลทุกคนจะยกมือโหวตให้ ไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่ว่าจะเป็นอีกท่านหนึ่ง ชัยเกษมใช่ป่ะครับจำไม่ค่อยได้ นะ เป็นการแสดง ความเป็นผู้นำจริงๆ แต่ก็ยังสู้ต่อไปนะครับยังดูซิว่าวันที่19นี้ จะเป็นยังไง และจะดูซิว่าการที่จะแก้มาตรา272จะแก้ได้ไหม ก็คือคุณพิธากับพรรคก้าวไกลก็จะรออีกเฮือกหนึ่ง ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยอม นะครับ ผมคิดว่า272มันไม่มีทางแก้ได้หรอก ไอ้สวที่มันพูดกันไปอ่ะพูดกันไปว่าไม่อยากเรื่องพิธาพูดกันไปอยากจะ ปิดสวิตช์อะไรมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ต้องการ84คนของสวมันไม่ทางได้หรอก ไม่มีทาง แต่ก็จะมาดูซิว่าสสครับสสฝากฝ่าย รัฐบาลเก่าเนี่ย จะยกมือให้กับ272ไหม จริงๆเราไม่ต้องการหรอกครับเพราะว่า ในกรณีที่ จะแก้ไขมาตรานี้ได้ สสครึ่งหนึ่งก็แค่251คนก็ได้แล้ว เพื่อไทยกับ ก้าวไกลก็เกินแล้วแต่สวต้อง1 ใน 3ก็คือ84คนเท่านั้นเองแต่จะมาดูใจซิว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแต่2พรรคนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอาแค่3พรรคนี้แหละดูซิว่าจะยกมือโหวต ปลดสวิตช์สว272ไหม นะ ตอนนี้ก็มีตัวละครขึ้นมาอีกหนึ่งตัวคือคุณอนุทินชาญวีรกุล ไม่ใช่ครับตัวละครปลอมๆคือเมื่อคุณพิธา ไม่ได้รับโหวต ไม่เกิน ไม่ได้หรอกครับครั้งที่สอง ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคุณเศรษฐาครั้งที่หนึ่ง ไม่ได้ครับสวเกลียดพรรคเพื่อไทยมากกว่าเกลียดพรรคก้าวไกลนะผมจะบอกให้ ไอ้ที่พูดเราก็พูดไปฮะ ถ้าพรรคเพื่อไทย จะเลือก ดีกว่าก้าวไกลไม่จริง เดี๋ยวก็จะมีข้อต่อรองว่า ยังมีแก้มาตรา112อยู่ ก็ยังไม่เลือกอยู่ดี ไม่มีทางได้ ในเมื่อพรรคอันดับสองไม่ได้ พรรคอันดับสามก็มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ถ้าจัดตั้งรัฐบาลแล้วสวก็ไม่เลือกหรอกครับ จะเลือกทำไม ไม่เลือกอยู่แล้ว ถ้าเลือกเขาก็เลือกแต่แก่พิธาแล้วถ้าเลือกเขาต้องเลือกแต่แก่ เพื่อไทยแล้วเขาจะไม่มาเลือกภูมิใจไทยทำไม คนที่จะเป็นตัวละครสำคัญนะครับเราต้องนึกภาพเลยนะครับบิ๊กป้อมครับลุงป้อม นึกภาพตอนลุงป้อมไป shake hand กับประธานาธิบดี อเมริกาครับ ลุงป้อมไป shake hand กับ ประธานาธิบดีรัสเซียครับเรานึกภาพนะ นึกภาพตามไปด้วยนะครับท่านก็อายุมาก แต่ผมว่า ก็ให้ท่านเป็นไหมครับเป็นสักปีนึง ท่านก็จะลาออกหรือจะยุบสภาอะไรก็ว่ากันไป ไปเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะอย่างไรก็ตามนะครับ ลุงป้อมก็ยังดีกว่าลุงตู่ผมจะบอกได้ จริงเพียงแต่ลุงป้อมไม่แข็งแรง เท่านั้นเอง ลุงป้อม เดินไม่ค่อยไหวเพราะขาท่านเจ็บ ขาท่านเจ็บ แต่ร่างกายท่านไม่ได้เป็นไรท่านไปตรวจแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรสุขภาพยังดีอยู่ นะ คุณอนุทินไม่ได้หรอกครับไม่มีทางได้ก็ต้องเป็นลุงป้อมนี่แหละ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่นี่มันก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการเมืองไทยครับมันก็พัฒนา มีสปิริตของนักการเมืองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผมก็เสียดายนะ เสียดายอยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีปีเดียวรู้เรื่องเลย วันนี้ผมก็คุยกับแก๊งพันเอก ผมไปร่วมพิธีบวงสรวง พระนเรศวรที่เจดีย์ยอดด้วน ก็มีแก๊งพันเอก เกษียณละก็อยู่ในกลุ่มเนี่ย3 คน 1 2 3 คน ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการเมืองเนี่ยแหละ นะ เขาก็บ่นให้ฟังเหมือนกัน อย่าไปพูดเลยเดี๋ยวเขามาขายความลับ ไม่ดี แต่เขาก็ ไม่ชอบพิธาเหมือนกันนะ โอเค แล้วสรุปว่าไงครับ สรุปว่าตอนนี้ก็ทำใจกันได้แล้วนะ คือคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแน่นอน 99% แต่ผมก็อยากบอกให้ไม่จำเป็นต้องเป็นหรอกครับ เป็นพิธาเนี่ยนะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเป็นนายกอีก ถ้าเกิด พรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกนะ สมมติฟุกๆนะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ผมก็อยากเห็นคุณพิธาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ จริง มันเท่นะเว้ย แล้วมันก็สามารถทำอะไรได้เยอะนะเว้ยรัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงต่างประเทศน่ะมันสามารถ ไปเจรจาต่อรองไปทำเรื่องธุรกิจเรื่องส่งออกเรื่องนำเข้าได้เยอะนะเว้ย จะบอกให้ แล้วก็สมัยหน้าค่อยมาเป็นนายก ไปเป็นรัฐมนตรีก่อนครับตอนแรกผมก็คิดว่าคุณพิธาเป็นนายกผมก็อยากจะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ภายในสัปดาห์นี้ ผมจะขยี้สวทีละคนทีละคนเรียงตัวมาเลยนะครับ กิติศักดิ์ไปแล้วนะครับ เสรีไปแล้วสมชายไปแล้วพรุ่งนี้จะเป็นคิวของคุณหญิงหมอ ครับคุณหญิงหมอซึ่งมาพูดเรื่องธรรมะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ว่า ที่มา และที่ไปของคุณหญิงหมอเนี่ย จะเป็นยังไง อย่าเพิ่งเบื่อกันละกัน นะครับหลายคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ก็แย้งมาได้จะดูด่าว่ากล่าว ด่าคำหยาบก็ได้นะ ให้ของลับก็ได้นะด่าไอ้ดำอะไรได้หมดเลยนะครับโพสต์ลงมาในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับ ผมถือว่าความเห็นที่แตกต่าง คือประชาธิปไตยที่สวยงาม ครับ อันนี้ก็เบาๆหน่อยนะไม่มีอะไรซีเรียส มากมาย ก่ายกอง นะครับ ยังไงก็ตามครับมาช่วยซื้อของผมหน่อย ตอนนี้นะครับมีคนสั่งมาเยอะเลยขอบคุณมากจริงขอบคุณครับ เป็นพุทราไม่ใช่พุทราครับเป็นบ๊วยสามรส แล้วก็ผมก็มี มะเขือเทศอบแห้งครับมี2อย่าง2อย่างนี้ผมขาย190 บาทครับรวมค่าส่งนะกำไรไม่มากนะเพราะว่าค่าส่งก็ 40-50 บาทละ ก็ขาย190อุดหนุนกันได้นะครับ หรือเจ้า บ๊วยสามรส2กระป๋องก็ได้หรือเจ้า มะเขือเทศอบแห้ง2กระป๋องก็ได้นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของพิษณุโลกครับ นะ แล้วถ้าท่าน ยังจะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666ปีทวีโชค ก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับแต่เหลือจำนวนจำกัดจริงๆนะครับผลงานของลุงจ่าทวี ก็ inbox มาพูดคุยกับผมได้ นะครับหรือจะ add ไลน์มาคุยเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ พรุ่งนี้จะเดินทางกรุงเทพไปกรุงเทพนะครับเพื่อจะไปขึ้นศาลวันมะรืนนี้ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ สนับสนุนค่ารถได้นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ก็ พี่แอดตะเภาพงศ์ก็สนับสนุนค่ารถมาแล้วครับ ก็เหลือค่าโรงแรมนะครับและค่ากิน หลายคนบอกว่าเฮ้ยมึงถ่ายเงินอีกแล้ว ผมก็จะบอกว่าไอ้พวกมึงที่ชอบมาว่ากูถ่ายเงินคือกูไม่มีเงินไงเข้าใจปะ ถ้ากูมีเงินกูคงไม่ถ่ายเงินหรอกนะ มึงเข้าใจตามนี้ด้วยถ้ากูรวยกูจะมาถ่ายเงินหลักร้อยหลักพัน ทำหอกอะไร ก็ไม่น่าจะโง่เลยนะ มึงอย่ามาบ่นเลยมาถ่ายเงินอีกแล้ว กูอ่านแล้วกูก็ แต่ก็ยังขอบคุณนะที่มึงก็ยังฟังกูว่า <laughs> กูถ่ายเงินแสดงว่าฟังถึงตอนจบจริงๆขอบคุณนะขอบคุณ อย่าหนีไปไหนแล้วกันนะครับผมชอบ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะหลงรักผมผมบอกให้ นะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผม ในความรู้อันน้อยนิดประสบการณ์ อันต่ำต้อยของผมมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยครับ ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel ถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะ 180,000 คนแล้ว ถ้ากดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยครับคนจะได้ดูเยอะๆผมจะได้ตังค์เยอะๆนะครับขอบคุณมากจริงๆขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับด้าน